ก็ สวัสดีนะครับอยู่กับผมนายฮัท ไม่ใช่ Color Caster นะครับก็ <coughs> วันนี้ก็จะมาในเรื่อง จะมาในการ Battle อีกเช่นเคย เอาละเรามาในหุ่น ด่าน 7หรือ8กันแน่นะครับ ไม่สิ ด่าน6น่าจะใช่ ละ เรากิฟด้วยไฟ2อัน เอาละ สู้กับหุ่นตัวนี้ ตาเงาปล่อยโดดเลยครับ ยิงเลย นี่ ให้มันรู้ฤทธิ์ หน่อย เราเป็นหัวดราก้อนนะครับก็ ดาบคู่คล้ายๆคิริโตะเลย เอาละ เราควรจะย่องขี่ไปนะครับ อ้าวระดับไม่ถึงครับก็ ไม่เป็นไร ฉันกำลังจะวาร์ปอยู่พอดีเลยย่อ ไปทึบ หลังจากนั้นก็ ระยะไม่ถึงครับงั้นใช้ปืนแก๊ตลิงเลยนี่ เอาละ โดนยิงนานมากเลยครับกว่าจะยิงได้ เพื่อโดนดึงโยโนะ อย่าใช้ดาบร้อนนั่นเชียว อ้าวคนละดาบเหรอ อย่าเล่นแบบนี้ไม่เป็นไร ฉันก็มีเล่นเหมือนกัน นี่ดึงมันมา อุ้ยพลังไม่พอครับ มันใช้พลังงานนะครับจากตัวนี้ งั้น ใช้ระยะห่างเป็นสำคัญ นี่ โดดเลย ยิง เอาละครับทีนี้ก็ศัตรูเหลือเลื่อน64แล้วนะครับ ขอบใจมากเลยที่ยิงไกลให้ฉัน อุ้ยไกลกว่านี้หรือนี่อ่ะ เอาละครับ ก็ เราต้องเดินต่อไป19ครับ เพื่อที่จะให้มันโดนเต็มๆนี่ไง ชาร์เกอร์ก็พลังจะอยู่ที่65นะครับ ต่อ65ถึง120ผลจากการอัปเกรดของเราก็มัน บวก4ด้วย แล้ว ศัตรูมีพลังป้องกันด้วย3ก็ตัดออกไปอ่ะ งั้น ลุยกันเลย นี่ ตูม ติดลบ16ครับ แรงจริงเลย นี่ครับชนะ ง่ายมากเลยเวลาสู้กับคอม แต่สู้กับคนไม่ค่อยชนะครับ เอาละ เดี๋ยว เราควรจะมาเก็บของก่อน ยิงพวกนี้ให้หมดก่อน ก็เดี๋ยวแล้วก็หลังจากที่ผมทำลายฐานของศัตรูหมดแล้วมันก็จะได้ตังมาอยู่1,100 เอ้ย300เราจะ น่าจะใช้บูทได้เลย106แรงมาก ศัตรูน่าจะมันอยู่ใกล้เราเนี่ย มีมิสไซล์ด้วย เอาละ เราต้องอยู่ทางไกล ศัตรูจะถอยได้แค่1ก้าวก็ ลุยเลย ตูม24ครับ รถดีมากเลย ดีจริงๆครับ
เฮ้ยเสียงไม่ดี
เอาละ ตาแกโดนฉันบ้างแล้วอย่า นี่ โอ้โหกว่าจะฟาดนานเหลือเกินครับ
สีเหลืองใส่ผู้หญิง
มันจะพักผ่อนพลังงานด้วยครับ
ผู้ชาย
ไม่งงเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่โง่นะเว้ย
อุ้ยเราโดนยิงเหลือ53แล้วครับ เราจะต้อง รีบกำจัดศัตรู ให้ไปเร็วๆเอาละ ก็เราจะมาวัดดูก่อน
ผู้ชาย
ถอยสัก929น่าจะได้ อ่ะงั้นถอยแค่9เดียวไป น่าพอดีเลย ยิงเลยโอ้ ไม่ตายครับ นี้ต้อง ต่อไปต้องพลังแรงไฟที่ชน อุ้ยปิวดีมากเลยอุ้ยได้เหลือ16ไม่จริง พลัง ตาเราแล้ว ดีมันไม่ยิงโดนครับ ถ้ายิงคงตายตั้งแต่แรกนะ รังชาร์จ ชนเลย แล้วก็ปืนกล นี่ นี่ เสียงอย่างดี ทูเฮดตายเรียบร้อย
โอ้ยเจ็บเจ็บขา
เย้ โดดโดดโดดให้มันสนุกหน่อยครับ ในที่สุดเราก็ชนะครับ นี่ขึ้น excellent เป็นคำชมที่ดี เอาแล้วก็คลิปนี้เล่น part หนึ่งก็เล่นไป6 นาทีนะครับ ก็ สำหรับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือมันดีหรือไม่ดีแต่อย่างใดก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ผมไม่ว่าอะไรหรอก แต่อย่าด่ามาก็แล้วกันนะครับ เอาแบบเพราะๆหน่อยครับ ก็ ขอจบคลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับ